ด้านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับก็ได้มอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้แก่ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ด้านนันทนาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ด้านนันทนาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็จัดขึ้นที่อาคารนิมิบุตรภายในสนามกีฬาแห่งชาติโดยได้รับเกียรติจากดร.สุวัฒน์ สิทธิหล่อปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานซึ่งมีผู้ที่เข้ารับรางวัลดีเด่นรวมทั้งสิ้น ห้า สาขาจำนวน สี่สิบหก รางวัล โดยผู้ที่ทำคุณประโยชน์ด้านกีฬาและได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติก็มีทั้งสิ้น ห้า คนนะครับก็ประกอบไปด้วยนายปริญญาสุขชิดผู้นำเชียร์ในตำนานของไทยก็ในสาขาผู้มีผลงานกิจกรรมนันทนาการดีเด่นในประเภทกิจกรรมเล่นเกมและกีฬาครับก็รับโล่เกียรติคุณพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ก็หลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับสำหรับคุณปริญญาครับ ไปกันที่รางวัลอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมด้านกีฬาต่อสู้ครับก็ตกเป็นของนายอภิรักษ์รือดีอดีตนักมวยไทยผู้ฝึกสอนมวยและผู้ตัดสินมวยปล้ำจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตกรุงเทพ ก็ได้รับถ้วยประธานรางวัลโล่เกียรติคุณ ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ ในขณะที่เดชาพลพัววรานุเคราะห์และกิตินุพงษ์เกตเรนสองนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์เยาวชนโลกประเภทชายคู่ที่ประเทศมาเลเซีย ได้รับประทานรางวัลโล่เกียรติคุณ ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ ในขณะที่นายทัดพงษ์แสงอุทัยแชมป์โลกเจ็ตสกีเยาวชนในปี สองพันสิบสาม จากประเทศสหรัฐอเมริกาครับก็รับถ้วยประธานของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศครับ นี่ก็ถือว่าเป็น รายชื่อนะครับโดยเฉพาะ ในด้านกีฬาครับที่รับรางวัลนี้ครับ เนี่ยครับคุณปริญญาสุขชิดนะครับนี่คือผู้นำเชียร์ในตำนานของไทยเลยครับเรียกว่าไปงานไหนเนี่ยก็เป็นการสร้างสีสันนะครับในการเชียร์
เนื้อหาของการแสดงมักจะสอดแทรกข้อคิดและก็คติเตือนใจที่เป็นประโยชน์
วังหลวงคณะทำนายบ้านศิลปิน